เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะฮะที่น่ารักทุกคนเลยนะผมเป็นไงบ้างนะฮะก็วันนี้นะครับผม เราจะกลับมาได้อีกครั้งนะผมก็ เมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้ลงคลิปนะวันที่แล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อนๆ ฮ่าฮ่า อะไรวะเนี่ย มีของเก็บด้วย แล้วเราจะไปไงอ่ะ เราต้องหาทางไปนะ ไปทางหนึ่งอยู่ตรงไหนฮัลโหล กล่องอะไรวะ เดี๋ยวได้ของดี อะไรวะ ไม่ดูนะ กด จี เปิดเหรอ อ๋อเป็นภารกิจเป็นอะไรอย่างงี้นะ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรอุ้ยมีของให้เก็บอีกแล้ว เก็บมาซะ มีทางให้ไปบ้างตรงนี้ ยิง <laughs> ยิงทำไมวะเนี่ย ตรงนี้เปิดป่ะเฮ้ยเปิดได้ เก็บของมา รู้สึกว่าจะหาทางไปไม่ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้คือผมเดินขึ้นไปข้างบนแล้ว เจอแต่ทางตันๆ เฮ้ยห้องนี้ออกได้ปะ
Communications.
เออนี่ ไง
We're on the right track.
ต้องมาทางนี้นี่เองเออดิเอากดผิด เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะน้อง ตรงนี้มีอะไรปะ ห้องน้ำ ไม่มีคนเข้าอยู่ ตรงนี้ ทางโล่งๆเฮ้ย อ้าวเฮ้ยมาโดนอะไรปาใส่หน้าวะ เอาแล้ว เหมือนเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่ง ไปได้ปะ เปิดได้ด้วย เฮ้ยห้องนี้ต้องมีของ ห้องที่มีของนี่นี่เอง เยี่ยมเลย ตอนนี้คือเก็บมาให้หมดฮะ มันต้องเข้าห้องกลางนี่แน่ๆเลยว่ะ
An
โอ้โห
object of power.
อะไรวะ น่ะ
Looks like the Hiss have latched onto it.
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
We need to cleanse it.
ใจเย็นครับพี่ เอาว่ะ กด ซี เออโอเค ไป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  โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน อันนี้เข้าได้ว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว มันกระหน่ำแบบไม่หยุดเลยว่ะ เราต้องไปปิดตรงนั้นแน่ๆเลย เอาว่ะเอาไงดีวะ อย่า ไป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  อื้ออื้อ ไม่ได้เว้ยตรงนี้ ข้างบนนี้ขึ้นได้ปะได้นะ ขึ้นไปทำอะไรวะ โอ้โหแค่ขึ้นไปตรงนี้เนี่ยนะ เราต้องเข้าไปใกล้ๆตรงนั้นแน่ๆเลย เนี่ยเราเข้าไปตรงนั้นอ่ะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับพี่เดี๋ยวผมจะลงไปหา ไม่ต้องรีบมาน้อง เข้าไป โอเคกด F อะไรวะ ยิบยิบอือหือยิบถึงเป้าถึงเป้า เอื้อ โอเค ไม่ดูเว้ย <laughs>
That channel's been
ไม่ดู <laughs> เราไม่มีการดูทั้งนั้น อ๋อเนี่ยกดกด E บังคับของได้ โอเค นี่อ๋อแบบนี้นี่เอง อ่าเราเราใช้ของอย่างนี้ได้เว้ย อ้าวไม่มี มาเลย มีอะไรไหมด้านหน้าแต่วิ่งไม่ได้นะ เอาวะเรามีพลังเพิ่มเติม เนี่ย เอาวะดิ แล้วทำไงวะเนี่ย อ่ะปาเข้าไป อ๋อ ต้องมีสวิตช์ด้วยนะ <laughs> โอเคโอเค โดดได้ปะได้นะ พลังยังอยู่ต่อเนื่องใช้ได้ต่อเนื่อง เอาวะ ไปอืม ไป โอเคเราขึ้นข้างบนว่ะ ฮึบขึ้นไปฮึบ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง ต้องใช้ของใช้พลังให้เป็นประโยชน์อะ เดี๋ยวนะ อืม ได้อยู่ ต้องเล็งของดีๆอ่ะ ไป เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ยังไงล่ะมันโค้งหาด้วยนะ เฮ้ยโดนด้วย โคตรดีฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบหลบเหรอนี่ไงรวบไปเดรวบไปเด มีไหมมีไหม ไม่มีแล้วมั้งโอเค เป็นการทดสอบนะครับ เพื่อน
There you are. You were gone.
กลับมาแล้วเฮ้ยทีมงานคุณภาพเพิ่งมา ไปเลย ใช้พลังอีกได้ปะ โอเค ด้านล่าง นี่ไงอุ้ย อะไรวะเนี่ย ไปไหนวะ อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันดึงเองสองทีเลยนะ ไว้ข้างบน เดี๋ยวนะ มาเด้ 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 ไอตัวมีเกาะ โอ้โอ้ยไหนวะ เดี๋ยวดิ คนมีเกาะ ไม่แอบเนียน จะแอบเนียนไปไหน โอ้โห เวรกรรมแล้ว มีของอะไรบ้างให้เล่น ยังไง อยู่นั่นนั่น แม่งเอ้ย ตัวมีเกาะแม่งไม่ยอมออก โหมาดิ นี่ไง เอ้า มันเบิ้ลสองทีนะ ต้องรอจังหวะนะฮะ ยังไม่ค่อยชำนาญพอ โอเค ทีนึงมา โอ้ย อะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเอ้ย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะด้องซะก่อน นี่ไง โอเค ต้องลงไปเอาก่อน มาเดี๋ยวเข้าเก็บ ไหนวะ ข้างบน ลงมาดิ ลงมาดิ คุณพี่ คุณพี่ลงมาหาผมสิ <laughs> เรามีพลังกล่องแล้วตอนนี้ ต้องเก็บเลือดเก็บอะไรก่อนนะ มันอยู่ข้างบนนะ เฮ้ย นี่ไง โอเค โอ้โห มาโผล่จ้าเอกกันต่อหน้าต่อตา แล้วไปทางไหนอะ ต้องไปด้านหน้านะ อือ โอ้โห เจ็บด้วยนะ ลงแบบนี้ไม่ได้เจ็บ งามไส้ เฮ้ย กระหน่ำก่อนเลย ต้องมี ต้องมีแน่ๆ ผมบอกเลย มีปะ
Emily said that the hotline can be reached through the mailroom.
อาจจะมีนะต้องระวัง เออ อันตรายซะเหลือเกิน ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ โอ้โห ไม่มีของเก็บเลยตรงนี้ เอาละ เก็บขยะมาก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่มีอะไรนะ ตอน ตอน ตอนนี้ไม่มีอะไร โอเค นี่ไง คือเป้าหมายที่ต้องไป แล้วนี่ก็เป็นไรวะเนี่ย
This must open the door.
<laughs> เปิดได้ปะ เปิดได้เว้ย นั่นไง เฮ้ย ไอตัวทีมงานคุณภาพแม่งมาแล้ว ไอตัวแปลกใหม่
They can fly now.
ไปก่อนเลย เฮ้ย มันหลบได้ว่ะ
Great.
ไป เอาว่ะ เอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ย มันมีของเว้ยไปแน่ เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ เนี่ยจังหวะเนี้ยเฮ้ยมันหลบได้เว้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา หลบตรงนี้แหละกู <laughs> ไปดิอืมมันหลบได้ว่ะไม่ธรรมดา ทีมงานคุณภาพแม่งมา เวรกรรม มันส่งทีมงานคุณภาพมา ไปโอเค ฮึบนั่นแน่มีการโดดหลบ เด็กเอาดิเด็กเอาดิเอาดิ อุ้ยโอ้โหเต็มเต็มหน้าเลย เดี๋ยวครับพี่ นี่ไง อะไรครับ โอ้ย เอาดิ เดี๋ยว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  แม่ง อันตรายสุดๆไปไหนวะ นี่ไง อันตรายที่สุดเลย เดี๋ยวแม่งมาแน่เนี่ย มันไม่โดนว่ะ ค่อยๆจัดการโอ้ย แม่งแรงจัด ผมจะจัดการมันไงดีวะ เฮ้ย โอ้โหตายเลยแม่งเดินมาตบหน้าทีดื้อๆมองไม่เห็น เวรกรรม โอ้โหคือย้อนกลับมาไหนก็ไม่รู้นะเพื่อนๆมันย้อนกลับมาไกลเลยอ่ะ โอเค ตรงนี้แหละโอ้เดินเข้าห้องน้ำมาทำไมวะเนี่ย ไป เฮ้ยโอ้โหแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอเค โอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย หายละไหนวะ โอเคได้อยู่ แม่งอะไรวะมาตามล่าถึงนี่เลยเหรอ เออไปเปล่า โอเค มันมาตามล่าถึงนี่เลยว่ะเพื่อนๆโคตรโหด เอาเรื่องสุดๆเอาว่ะ มันตามล่าแทนลูกพี่มันตัวนั้นผมจะจัดการมันไงวะ ไปเลย เฮ้ยไม่โดนทีหนึ่งไม่โดน อ่ะยิงหัวมันแล้วกัน โอ้ มันมาตามล่าถึงนี่เลยว่ะเอาเรื่องกันเนี่ย ด้านหน้ามันเจอแน่ผมบอกเลย ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ผมวิ่งไปทางนี้มันมีอะไรวะ มันต้องมันมีไม่มีตัวอะไรใช่ไหมตรงนี้ อืมโอ้ยระเบิดได้ด้วยตรงนี้ ถ้าใช้ถังนี่มันจะระเบิดครับเพื่อนๆ โอเค ในแมปนี้ ตรงนี้มี ไอ้นี่นะน่าจะเป็นจุด fast travel ไอ้ claim point โอเคเราจะ claim point นี้ก่อนแล้วกัน โอเคเรียบร้อย ความหมายก็คือ ไม่ตู้นี่มีของให้เราปะวะ ไม่รู้มีไหม <laughs> ทำลายทิ้งหมด ผมว่าต้องหยุดไอ้ไอ้ห้องนี้ก่อนว่ะเพื่อนๆนะ เนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจัดการมันไงวะ ผมจะไม่รู้เรื่องไงเนี่ย
They can fly now. Great.
ผมต้องจัดการกับมันให้ได้อะ โอเค ต้องจังหวะเผลอๆอะ เฮ้ยเร็วไป นั่นแน่เฮ้ย มีทีมงานคุณภาพมาว่ะ โอเคอย่างนี้ได้อยู่ โอเคเสร็จหนึ่งเฮ้ยหลบหลบหลบ เสร็จสอง ไหนวะ อุ้ยแม่งหลบได้เว้ยเฮ้ย จังหวะสองต้องใจเย็นๆว่ะ ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง โอเคได้อยู่นะ พยายามหลบอยู่ นี่ไงโดนอยู่ไม่เป็นไรเลย อุ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจากไหนวะ มึงมาจากไหนเนี่ยฮะ เวนเวนตัดโอ้โหแม่งเวรกรรมจริง แป๊บแป๊บ นี่แอบเว้ยเฮ้ยเร็วไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 ของ ไอ้นี่มาจากไหนโอ้โหโคตรแรงเลย หืมหืม โอ้โอ้ย ไหนวะ นี่ไง เราไปเราไปเราไป ใจเย็นใจเย็นน้อง โอ้ย แม่งโดนด้วย เราไป โอเค เอาเด้ ไปโดนปะ โดนแต่ไม่เป็นไรเลย นั่นแน่ ทีมงานคุณภาพมันอยู่ตรงนี้ มาเต้ทีมงานคุณภาพ ผมสามารถใส่ของโอ้ไม่ได้วะตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้แต่เลือดมันก็จะหมดแล้วเนี่ย นี่ไงเอ้ยโดนเว้ย ไปดิแม่งจะหนีว่ะ ไปแล้ว เรียบร้อย แม่งหนีไปห้องนั้นว่ะ
I have a feeling he'll be back.
มีงานเคมล่ะ ผมว่าผมควรจะอัปเกรดตัวเองสักหน่อยนะผมว่า
Let's stay focused. The hotline should be past the mailroom.
กดอัปเกรดอะไรวะเพื่อนๆ กด G ป่ะ นี่ไง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะเนี่ย แอสเซทเหรอ มันคือโค้ดอะไรสักอย่างป่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยบานด้วยหมดเลยตอนนี้ อันนี้ อ๋อนี่ไงเฮ้ยใส่ของได้เนี่ย อันนี้มันคืออะไรไม่รู้นะผมลองใส่ดู เฮ้ยอันนี้แบบน่าสนใจอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆผมก็ใส่ไปมั่วๆนะฮะเฮ้ยจะมีของดี วิธีใช้เป็นไงวะเนี่ย อุ้ย โคตรแรง แรงโคตร แล้วไปไหนต่ออ่ะ โอเคไปห้องอีกฝั่งหนึ่งนะฮะน่าจะต้องออกผมว่า งั้นเดี๋ยวเราไปเลย เปิดประตูใหญ่นี้จะเจอของใช่ไหมเนี่ย วิทยุ ไม่น่าจะมีอะไรมาก ได้ของอะไรปะ เฮ้ยได้ damage boost ว่ะ น่าสนใจนะ damage boost อ่าเป็นอันไหนอะ นี่เหรอ เอาดิใส่ damage boost ไปเลย งานแจ่มๆทางไหนวะเนี่ยสรุป <laughs> หาทางก่อน ประตูบนนี่แน่ๆเลยผมว่า น่าจะใช่นะ นี่แหละผมว่าใช่
All right, take this down.
เปิดเทป
The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities.
เก็บของยังอ่ะ
The mysterious illness affecting the staff at the U S Embassy in Havana was caused by sonic weaponry.
เก็บไปแล้วนะ นี่ตรงนี้ก็มีเอกสาร
Alberto Tomasi, head of comms.
Numerous personnel have
ด้านหลังไม่น่าจะมีแล้วเอกสารเฮ้ย
The Hiss got him.
มีมีมีนี่ไง มีของให้เก็บ
expected to make a full recovery.
จะได้ อะไร
Of course, they can also damage the walls, but we can't blame that on some stupid noise gun.
ของดี อะไรวะเนี่ย
<laughs> Thank God no local doctors.
โอเค ไปดีกว่า
The hotline can't be far now.
น่าจะใช่ทางที่ถูกต้องนะเออใช่ด้วย เฮ้ยมีกล่อง มาแอบสายตาเราไม่ได้ โอเคอันนี้น่าจะมีแล้วนะ เอาว่ะ มาที่หนึ่งว่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็น่าสนใจอยู่ มีเสียงอะไรสักอย่างด้วยนะ <laughs> อ่ะเก็บข้อมูลเก็บอะไรไปเรื่อยๆนะ มาแน่ทางนี้ผมบอกเลย ใครวะน่ะ นี่อ่ะ อ้าวแล้วผมจะโดดลงไปทำห่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหต้องมาบู๊แบบงานหนักมากเลยเพื่อนๆผมโอ้โหไหนวะ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ตรงนี้ไม่น่าจะมีน่าจะอยู่ข้างบน คือศัตรูมันเยอะมากเราเราตายคือศัตรูมันเกิดเลย เอาเฮ้ยติดเวรกรรม เยอะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว จะวิ่งไปไหนเนี่ย จะวิ่งไปไหน ไปเลย อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่ ไป ไปอีกลูก ดอง น่าจะเกลี้ยงนะ โอ้ จะโหดไปถึงไหน โอเคประตูนี้มีของปะ ได้นะ โอเค น่าจะมีอะไรนะผมว่าไปดีกว่า โอเคครับ นี่ นี่ไงทำลายทิ้งหมด ไปก่อนเลย
All right, take this down.
ต้องเก็บของเก็บอะไรเหมือนเดิมปะ
The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities.
ไม่ต้องอะเนาะ ด้านหลังคือเปิดไปแล้ว
The mysterious illness affecting the staff at the U S Embassy
ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้วนะฮะอย่าซื่อแบบเมื่อกี้อีกไม่เอานะน้อง โอเคทางนี้ครับ เลี้ยวผิดทาง เจอแล้วฮะทางไป ตรงยาวไปเลย เบรก เบรกนะเบรกนะ อะไรวะนะ อ๋อเนี่ย
Whoa. Have we been here before?
เอาว่ะ ดึงไปดึงมามันเป็นอย่างนี้ว่ะ อันนี้เปิดได้ด้วย
No. I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road, on the run, under the radar.
ล็อก อีกปะโถเอ้ย อะไรวะเนี่ย
This feels like
มันเหมือนกดไว้สั่ง ของเลย
all of them, like something recognized in a dream.
ใช้พลังไม่ได้ด้วยนะ ตรงนี้ห้องนี้มีอะไรปะ ไม่มีฮะจะเปิดเอาไว้คืออะไรกันแน่ อันนี้บอทราบเด้อ ไม่ได้ด้วย ผมว่ามันต้องมีอะไรอ่ะ เอ้ยห้องนี้ไม่เปิดแล้วเอ้ยนี่ห้องนี้
Key has a black pyramid on it.
ได้กุญแจมา แล้ว กุญแจเปิดห้องไหนอ่ะ ประตูนี้ก็ไม่ใช่ ประตูนี้ก็ไม่ใช่ อย่าบอกนะว่าประตูนี้ อ้าว นี่นี่ประตูนี้ เออได้ละ เฮ้ยมีใครแอบถ่ายรูปเราไว้ด้วย ใครกันแน่ เอาว่ะ วาร์ปวาร์ปสายวาร์ปที่แท้ทรู รับโทรศัพท์ก่อนใครโทรมาตอนนี้เนี่ย เอาแล้ว สคริปต์อย่างเดียวครับไม่สนนะฮะ เหมือนสอนเหมือนเหมือนสอนอะเหมือนสอนอะไรสักอย่าง ความรู้สึก เอาแล้วไง ไป มันคืออะไรวะ ยิงก็ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยตกโอ้โหตกใจ
Yeah.
มันมีรูให้ตกด้วยวะเนี่ย โอเควิ่งไปแล้วกันนะอย่าอาจจะสอนอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆนะ เช็คให้ดีนะครับ อ๋อเลือดเราจะตกเว้ยเลือดเราจะหาย เลือดเราจะหายว่ะ เอาละมาใหม่ ห้ามพลาด มันเหมือนไอ้นั่นมันเข้าไปใกล้ไม่ได้อะ เราคงจะต้องทำอะไรสักอย่างนะ ทำอะไรไม่ได้ด้วยเว้ย หรือว่าต้อง ต้องเฟี้ยงทิ้งไปไกลๆ มันยิงได้ด้วยนะ ไป ผมว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างว่ะ ไปเว้ย มันมาละ ต้องเดินอ้อมเหรอ ล้อหลอกมันเนี้ยนะ ผมว่าใช่เลย เดินล้อหลอกมัน มันกำลังจะมาโจมตีเรา เราต้องหนีมันเหรอเนี่ย เราต้องมันหนีไอ้ก้อนขยะกลมๆเอาวะ ทางไหนวะเนี่ย เอาวะทางนี้นะน่าถูกต้อง ไม่กล้าเดินธรรมดาเลยวะ <laughs> กลัวตก ฮึบได้อยู่ เอาแล้ว ฮึบ คือเหมือนสอนว่าถ้าเจอไอ้นี่ต้องต้องพยายามหนี อย่างเงี้ยเหรอแน่นอนเลยผมว่า ใครโทรมาไม่รับเว้ย ไปแล
I have it.
้ว
The hotline. I can reach Trench.
เสร็จสิ้นภารกิจ
Well, listen to him.
อะไรวะเนี่ยโอ้โหขึ้
He feels more like an echo.
นมาเต็มเลย
An echo with important info.
ไม่รู้ไปเอาเอาของมาจากไหนนะ
I need to get back to Emily.
เอาว่ะเราออกมาด้านนอก
People react
ความหมายน่าจะต้องเดินไปทาง
strongly
นี้นะ
when I tell them about you.
ไปห้อง บอร์ดรูมเนี่ย
Is it too soon to tell Emily? She might be able to help.
ว้าวแจ่มเลยครับว่าโผล่ประตูนี้นี่เองตอนแรกที่เราเข้าไม่ได้นะครับเพื่อน ชัดเจนนะฮะ ตรงนี้เอ้ยใครแอบปิดประตูอะฮัลโหล นั่นแน่ เหมือนมีใครแอบเปิดประตูปิดประตู ห้องนี้ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ อ้าวคุณพี่ มาทำอะไรครับ เอาวะ ทุกคนดูเหมือนกับกลับมาปกติเลยนะตรงนี้ เป้าหมายคือเราต้องเข้าไปตรงห้องนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราหาของก่อนนะ อาจจะมีของ โอเค ไม่มีอะไรนะฮะเพื่อนๆ เราต้องไปห้องนี้แน่ๆเลย เนี่ย
Jesse, did you get the hotline? I mean, how is it out there?
มาคุยกับไอ้นี่นะฮะ
The comms? The hiss?
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเก็บ
Sorry.
เอกสารก่อน
You made it. I'm glad.
เปิดของก่อน
Emily?
เผื่อจะได้ของดี
Let's drop. Of course.
ไม่ได้เก็บนะ เอาวะ มา ไหนมีอะไรให้คุย
I can make
สคริปต์เลย
what people your
สคริปต์อย่างรวดเร็วทันใจ
the Hennessy. She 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 the other you can
<laughs> ไม่ ต้องรอ ไม่ ต้องรออ่านบทนะฮะ
you all she but
ไปอย่าง รวดเร็วนะฮะ
everything she we the sooner.
ดูทุกคนแบบว่าคุยอย่างไว <laughs> เอาว่า unlock clear ไหนดูสิ มีของอะไรให้เป่า ไม่ปลดล็อกสล็อตอะไรสักหน่อยแหละฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ว่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ damage บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ headshot จะบวก ยี่สิบ ยี่สิบ damage อันนี้ damage เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ยิงแล้วแบบรีเลือดเงี้ยเหรอ โอเค แต่ไม่เป็นไร ผมเน้นความแรงนะฮะ
Do you hear that? Someone's singing.
ไปแล้วครับ
Singing? Where's it coming from?
Hope has asked us to document
Sounds like it's coming from the elevator.
อะไรวะนี่เหรอ
dedication, as she calls it.
ต้องวาร์ปไปไหนวะเนี่ย
You mean like in person?
In person,
อ๋อเนี่ยมี
pencil and paper. I think she's trying to get us killed.
fast travel สองสองแบบนี้เหรอ เฮ้ย อ๋อ อัพ skill เหรอ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ อัพสาย สายอะไรดี ต้อง เอ้ย เดี๋ยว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  เราอัพสายอะไรดีวะ ผมว่าการปล่อยพลังมันก็สำคัญนะ ผมว่าปล่อยพลังดีกว่า นี่ อัพอีก โอเค มีปะ อันนี้น่าสนใจนะ หมดแล้วเหรอพี่ คุณพี่ครับ น่าจะหมดเกลี้ยง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันล่างนี้ อย่าบอกนะว่า เป็น mod เฉยๆ แต่ mod อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย อัปเกรดได้ด้วยนะ เอาว่ะ คือแบบมีอะไรหลายอย่างที่แบบให้เราแบบได้เรียนรู้ เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้คือแบบ อะไรวะเนี่ย อย่าพึ่งละกันนะครับเพื่อนๆ ปืนก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันนะ ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย ใส่แล้วไม่ได้เลย ไม่มีนี่หว่า คุณหลอกดาว มันไม่มีไอเทมให้เราอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โห ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยอ่ะ โอเค ไปไหนวะ fast travel เหรอ ให้ไปไหนล่ะ ก็ไม่มีดิ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมว่า
I heard the Hiss attacked the power plant.
ต้องหา อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
Questions. Are they communicating?
โอเค เขาบอกว่าให้เราหา
Cooperating? What about the plant attracted them?
เอ่อ
The power plant is largely confidential. No use guessing the Hiss's motives if we don't even know what kind of energy it uses.
อันนี้แหละ
What do you mean? It has to be a fusion reactor. There's no other way to create that kind of energy
อันนี้ไม่น่าใช่
right?
อันนี้ไม่มีแต้มไม่มีหายแล้ว เหลือศูนย์ ผมว่าอันนี้น่าจะใช่ อันนี้มอดนะฮะ มอดไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรียก โอเค เนี่ยเรามีอันที่สองด้วย แล้วใส่อะไรดีอะ อันนี้ อืม อันนี้ก็น่าสนใจนะ ใส่อันนี้ไปก็ได้ เรามีปืนสองกระบอกเลยวะเนี่ย โคตรโหด เอาว่ะ อันนี้เป็นของที่เราไปใช้งานได้ ให้เราไปไหนอะ fast travel ไปไม่ได้นะ อ้าว โอเค อ้าว เฮ้ย ให้ผมมาทำอะไรเนี่ย ตอนเนี้ย อ๋อเนี่ย ไม่มีอะไรครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราครั้งหน้านะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้ว เจอกันนะ
They say the new director can launch objects up.
จ๊ะบ๊ายบายครับ